สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้านาอาทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะกลับไปนั่งห้างที่ผมเจอหญิงปริศนานะครับ มี FC หลายๆท่านบอกว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่า มี FC หลายๆท่านเนี่ยก็บอกว่าเป็นเสือสมิงไม่มีเงานะครับ มันก็แบ่งได้เป็นหลายเสียงนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นชาวบ้านหรือว่าเสือสมิงกันแน่นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรานะครับจะกลับไปพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นคนหรือว่าอะไรแต่ครั้งนี้เนี่ยผมขอนั่งเงียบๆไม่พูดไม่จากับมันนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมอยู่เงียบนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลยนะครับ บอกว่าพี่ไม่กล้ามั่ง พี่ไม่อยากท้าทายบ้างนะครับ ก็โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเดินมาจากบ้านเนี่ยตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ ตอนนี้เนี่ยบ่าย 2แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อนะครับ และก่อนจะเข้าไปรับชมกันต่อเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับไป ก็ทางเดินนะครับ ระหว่างทางเดินเนี่ยจะเป็น ป่าไผ่นะครับ แต่ถ้าถัดไปจากป่าไผ่เนี่ยก็จะติดป่าดิบชื้นนะครับ ซึ่งไฟเนี่ยไหม้เยอะนะครับไหม้ไปเยอะเลยหายไปเยอะมากๆนะครับ ธรรมชาติเนี่ยสูญเสียไปเยอะเลยนะครับ จากการไฟไหม้เนี่ยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็น เหมือนชาวบ้านเนี่ย ฟันไล่ฟันทางกันนะครับ ก็ค่อนข้างเสียหายไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็ดูสภาพป่าเราๆก็จะเหลือแค่นี้นะ ธรรมชาติเนี่ยเริ่มน้อยลงทุกวันทุกวันนะครับ เพราะฝีมือมนุษย์เรานี่เองนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินเท้ากันต่อครับไป ก็ฝนนะครับเพิ่งหยุดตกไปเองนะ ป่าแถบเนี้ย คือป่าแถบนี้ยังอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ดูนี่ นะครับ น้ำหยดเป็นติ้ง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 เพิ่งหยุดตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ดูนะครับ ป่าเนี่ย เริ่มจะกลับมาเขียวนะครับ หลังจาก ไฟไหม้ป่า นะครับ ดูก็รู้นะครับ ว่าฝนตกบริเวณเนี้ย คือหนักพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าตกนานแค่ไหนนะพอดีเนี่ยยังชื้นอยู่เลยนะครับ ดูได้เลย ไม่รู้ว่าอีกนานไหมกว่าเห็ดโคนจะขึ้นไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะมีเห็ดโคนงอกมาให้เราเนี่ยได้รับชมกันนะครับ เพราะธรรมชาติเนี่ยก็ยัง ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับถ้าไม่มีใครเผาป่าหรือว่าใครตัดต้นไม้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อครับไป ตอนนี้เราเดินมาถึงห้างของเราแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าใช่เก้งหรือเปล่าตัวเหลืองๆอยู่ตรงนู้นอะ เหมือนมันกำลังนอนอยู่พอเราเจอผมปุ๊บมันก็วิ่งไปเลย ก็ถ่ายไม่ทัน นะ เดี๋ยวคราวที่แล้วเนี่ยผมเจอ หญิงปริศนาเนี่ย เดี๋ยวเราลองสำรวจดูบริเวณด้านล่างก่อน นะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยอึ่งเหรอ เสียงทางไหนวะ เฮ้ย ไม่รู้เสียงอึ่งหรือว่าเสียงอะไร ก็คราวที่แล้วนะครับ ผมเนี่ยอยู่ๆนะครับเจอหญิงเนี่ยออกมาจากต้นไม้ต้นนั้นนะครับ อยู่ๆเดินออกมาผมได้ยินเสียงเดินขอขับขอขับแล้วก็เดินรอบเลย นะครับเดินรอบบริเวณนี้เลยนะครับ เดินรอบนะครับก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงเนี่ยผมไม่รู้ไม่แน่ใจเป็นสัตว์หรือว่าอะไรนะครับมันนอนอยู่ตรงนั้น ทีนี้พอเราผมจะเปิดกล้องถ่ายนะครับแต่ถ่ายไม่ทันเลยไม่ได้เปิดไว้ทีนี้พอผมนอนไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเจอกับหญิงปริศนานะ อยู่ๆเดินออกมาจากหลังต้นไม้นี้ แล้วก็เดิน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 ปี่เข้ามาหาผมเลยนะ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มองขึ้นไปยังบนห้างนะครับ มองขึ้นไปยังบนห้างของผมนี่นะมันผมนั่งอยู่ข้างบนแล้วมันก็ นั่งก้มหน้าก้มตานะครับ อ๋อเรียกผมให้ลงจากห้างนะครับมันเรียกผมให้ลงมานะครับผมนั่งอยู่บนนู้นทีนี้นะครับแล้วก็ยายแกเนี่ยก็เดิน เลาะไปในป่าเลาะเลาะเลาะเรื่อยๆนะครับ เลาะเรื่อยๆเลยนะ คือ กลัวมากนะครับณจุดนั้นผมแทบจะไม่กล้าส่งเสียงอะไรเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขึ้นไปบนห้างก่อนนะครับผมเนี่ยได้รับประทานอาหารเนี่ยมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเดินทางตั้งแต่เที่ยงนะในกระเป๋าก็พอมีพวกขนมปังนมขนมอยู่นะครับก็เวลาหิวเดี๋ยวก็หยิบออกมากินนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมขออนุญาตนะครับขึ้นไปนั่งบนห้างก่อนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลานะครับ3 โมงกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยเราไว้เจอกันบนห้างครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมได้ขึ้นมายังบนห้างเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาคนเดียวนะครับไม่ได้เอาน้องหมามาด้วยนะคลิปที่แล้วเนี่ยผมยังพาน้องหมามาน้องหมาเนี่ยแทบไม่มาหาผมเลยนะครับมาเจออีกทีคือช่วงเช้าน้องหมามันรออยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ มันนอนรออยู่ตรงเนี้ย นะครับ ก็ยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะวันนี้ผมจะเจอกับอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่การันตีด้วยนะว่าจะเจอหรือไม่เจอนะครับเพราะว่าผมตอนนี้เนี่ยคือ พูดแล้วขนลุกอะ เอาง่ายๆนะครับและอีกอย่างนะตอนนี้ฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับก็ยังไงเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในค่ำคืนนี้ไม่รู้จะเจอกับอะไรเลยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตนอนพักก่อนนะครับถ้ามีอะไรหรือว่าสัตว์ป่าเดินนะเดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์เนี่ยให้พี่เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันเรื่อยๆครับผม เฮ้ย ใครวะ ชาวบ้านหรือเปล่า ตัวผอมจัดเลย ตัวผอมจัดเลยครับ ตัวผอมจัดเลยนะ เมื่อกี้นะผมเจอชาวบ้านเนี่ย ไม่รู้เป็นใครกันแน่นะเจอชาวบ้านเดินมาแล้วก็อยู่ๆก็หายไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่ไหว ยังคิดอยู่นะครับยังสองจิตสองใจว่าจะนั่งต่อ หรือจะกลับบ้านดีนะครับ อยู่บนยอดเขาด้วยนะและอีกอย่างเนี่ยตอนนี้ก็ฝนเทลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ห้างของผมเปียกไปด้วยน้ำเลย นะครับ สองจิตสองใจจริงๆพี่เพื่อนเนอะ ก็ไหนๆก็มาแล้วเนี่ยก็ต้องนั่งต่อแหละครับ ถ้าลงไปก็คือไม่ใช่ผมอะนะ เพราะว่าเราเดินขึ้นมาก็ไกลพอสมควร นะครับ แล้วอีกอย่างผมก็อยากจะมาพิสูจน์ให้แน่ชัดนะครับว่าคนที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นใครนะครับทำไมมาเรียกผมดึกๆดื่นๆนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆถ้าผมเจอเหตุการณ์หรือว่าเจอใครมาเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันครับผม สวัสดีเพื่อนๆในยามเย็นด้วยนะครับ ก็ยุงเนี่ยเยอะมากนะผมไม่กล้าก่อไฟกลัวเป็นจุดเด่นนะครับ เสียงรถเนี่ยจะมีเป็นธรรมดานะเพราะว่าเราอยู่บนยอดเขานะครับ เพราะว่าตรงนู้นน่าจะเป็นฐานตชด.นะครับมันจะได้ยินเสียงรถจิ๊บนะครับของตชด.บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เพื่อนๆนะ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตนั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้นะครับ เมื่อตอน ผมเจอคนเดินไปสักพักหนึ่งเนี่ย ผมได้ยินชาวบ้านคุยกัน นะ คุยซุกซิ่งซุ่งซิ่งคุยไม่เป็นภาษา ได้ยินมาหลายทางด้วย ไม่ว่าจะด้านนู้น ด้านบน ด้านล่างก็ได้ยิน ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนตรงนี้นะเคยเป็นหมู่บ้านลับแล หรือว่าเมืองลับแลหรือเปล่านะ เพราะว่าตรงนี้นะมีสวนมะม่วงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของชาวบ้านโบราณที่เขาปลูกไว้หรือเปล่า เพราะว่ามะม่วงก็ต้นใหญ่มากแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไงนะผมขออนุญาตเนี่ยนั่งพักก่อนนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างก่อนค่ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชม แต่ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ สวัสดีครับ มีชาวบ้านมา3 คน เมื่อกี้มีชาวบ้านมา3 คนครับ ไม่รู้ว่าคือใคร ผมก็ไม่แน่ใจกลัวพอสมควร ไม่รู้ว่าคือใคร นะครับ ผมเองก็ไม่กล้าส่งเสียง ได้แต่ดูห่างๆนะ ได้ยินไหมได้ยินคนคุยกันไหมครับ ได้ยินเสียงเป็นระยะระยะนะ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆเลย ผมก็ไม่อยากจะลงจากห้างแล้วนะครับถ้าขึ้นมาแล้ว กลัวจะผิดป่า ก็เลยไม่กล้าลง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนแล้วนะ เป็นคนหรือเป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ต้องให้เพื่อนๆใช้ วิจารณญาณเนี่ยในการรับชมนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไงนะผมขออนุญาตนะครับ นั่งพักก่อนนะครับ ขออนุญาตเตรียมตัวรับมือกับค่ำคืนนี้ก่อน ถ้าไม่เจออะไรเนี่ย ผมขอให้ผมภาวนานะอย่าเจออะไรเลย ในค่ำคืนนี้ขอให้ผมนั่งจนเช้าอย่าง ไม่มีอะไรมารบกวนผมเลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวไงนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตนะปิดกล้องนั่งพักก่อนนะครับ เตรียมตัวรับมือกับฝนก่อนอันดับแรกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มจะเทลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไงไว้เจอกันครับผม สวัสดีในยามค่ำ ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ได้ยินแต่เสียงกบนะครับ แล้วก็เสียงเขียดนะครับ ร้องเป็น ช่วงๆนะครับ ก็ตอนช่วงหัวค่ำเนี่ยผมเจอเหมือนคนชาวบ้านหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยหาของป่าหรือเปล่านะครับ เดินลงไปทางนู้นนะครับ ก็โอเคนะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มี พิษภัยอันตรายใดๆนะครับเดี๋ยวไงนะผมขออนุญาตนะครับนั่งซุ่มดูเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวไงจะคอยอัปเดตสถานการณ์เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันเรื่อยๆครับ ก็ไม่มีเสียงประหลาดเลยนะในค่ำคืนนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ มืดพอสมควรนะครับ4 ทุ่มนะครับจะ5 ทุ่มแล้วนะครับ ยังไม่มี เสียงวี่แววคืนนี้นะเป็นคืนที่เงียบมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตนะครับเตรียมตัวเนี่ยเข้านอนก่อนนะครับแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามเช้านะพี่เพื่อน เพราะว่า ผมอยากจะรีบนอนก่อนนะครับยังไม่อยากจะได้ยินเสียงอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนั่งมาดึกแล้วแต่ว่าไม่มีวี่แววของเสียงอะไรนะครับผมก็จะขอตัวเนี่ยนอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามเช้านะครับ ผมได้ยินเสียงคนคุยกัน ผมหลับไปแล้วตื่นหนึ่ง ฮะ
ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนู
ใครไม่รู้นะครับ ไปนู่นแล้ว เดินกลับมานะ
ไอ้หนู ไอ้หนู
หายไปไหนแล้ววะ เสียงอะไร อุ๊ย มาตอนไหนวะ
ไอ้หนู
มาตอนไหนวะ กลับไปที่เดิม โอ๊ย โอ๊ย ตอนนี้เนี่ย เจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้ ก็ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่า ชายแก่กับลุงแก่นั้นไปไหนแล้ว ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ทีแรกผมเห็นเดินลงไปข้างล่าง อยู่ๆมาโผล่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ ผมนี่ตกใจหมดเลยตอนเนี้ย ก็โอเคนะ แต่ผมเนี่ยขออนุญาต ปิดกล้องก่อนนะครับ ถ้าเจอมันมาอีกเดี๋ยวผมจะคอยเปิดกล้องให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมนะตอนนี้เนี่ย มันหายไปไหนไม่รู้นะครับ เสียงเริ่มเงียบลงนะครับเดี๋ยวไงผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เสียงอะไรวะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเราไว้เจอกัน ผมขออนุญาตปิดกล้องฟังเสียงดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาตี 3แล้ว เสียงหายเงียบลง เงียบเลยอะเสียงคือเงียบกริบเลย นะครับ ผมเห็นมา3รอบแล้วนะครับ แล้วได้ยินเสียงชาวบ้านคุยกันช่วงที่ผมปิดกล้องไปด้วย ไม่รู้ว่าคือใคร มาคุยกันซุบซิบซุบซิบซุบซิบ เหมือนได้ยินทำนองคำหนึ่งหิวแล้วก็อยากกินนะครับ ที่เข้ามาในหูนะ หิวแล้วอยากกิน ไม่รู้ว่าคือใครนะครับ ผมเองเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจ นะครับ ว่าเป็นชาวบ้านหรือว่าสิ่งลี้ลับนะครับ อันนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้วิจารณญาณและดุลพินิจเนี่ยในการรับชมนะครับ เพราะว่าผมเองนะผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเสือสมิงที่เขาว่า หรือว่าเป็นชาวบ้านทั่วไป หรือว่าเป็นพวกนางไม้นะครับ ผมเองผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนพักก่อนนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันในยามเช้าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนอนพักก่อน มีดไปไหนวะ มีดผมหายไปไหนวะ เอ้า โอ้อยู่นี่หาตั้งนาน เฮ้ย เอ้า ผมกำลังจะนอนเลย มาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหน เฮ้ย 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 ไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้ว ก็เพื่อนๆครับ คือตอนเนี้ย ใจผมเนี่ย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแทบจะไม่อยากถ่ายคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ นะ ยังไงเนี่ย ผมขออนุญาตปิดกล้อง ขออนุญาตปิดกล้องแต่เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ เดี๋ยวไงสำหรับคลิปนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ ผมขออนุญาตเตรียมตัว ดูให้แน่ชัดและรับมือกับมันให้ดีๆก่อน ไม่รู้ว่าคือใครนะครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะ เมื่อกี้เสียงอะไรโดดขึ้นต้นไม้วะ เมื่อกี้มันมายืนเรียกผมตรงเนี้ย แล้วก็หายไปเลย ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้เสียงเงียบไปละ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมถ้าเจอเหตุการณ์อีกเนี่ย อาจจะกลับมาเปิดกล้องให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้นะแล้วผมขออย่างเดียวคนละ1 sub 1ไลค์1แชร์1ติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ ถ้าผมลงคลิปอะไรเนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมคลิปกันนะครับ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยตอนเนี้ย